ไม่แกร่งจริงรอดยากครับสินสมุทรขอกู้ฟอร์มรับน้องยูเซฟในศึก ONE Fight Night 25 สินสมุทรกลิ่นมีนักชกขวัญใจคนไทยวัย 28 ปีจากจังหวัดชลบุรีครับได้คิวกลับมาเรียกศรัทธาคืนฟอร์มจากแฟนมวยโดยเตรียมรับน้องใหม่อย่างยูเซฟอัสซูอิกจอมบูมากดูริกีวัย 29 ปีสัญชาติเดนมาร์กโมร็อกโกครับที่มุ่งมั่นขอมาแจ้งเกิดในรายการ ONE โดยทั้งคู่ครับจะกลับมาแลกอาวุธกันในกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวทย้ำว่าไลท์เวท 175 ปอนด์ครับเวทใหญ่ๆของรายการ ONE บ้านเราก็มีสินสมุทรนี่แหละครับก็จะสู้กัน ONE Fight Night 25 ถ่ายทอดสดจากประเทศไทยของเราครับที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราเหมือนเดิมแต่ว่าก็เป็นรายการนี้จะต่อยช่วงเช้าครับ 7 โมงเช้าวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนี้สำหรับสินสมุทรนะครับก็เป็นเจ้าของฉายาอาควาแมนแดนสยามนะจากตอนนั้นที่เขาแบบไว้ผมแบบฟูๆนะครับเปิดตัวในตอนแรกๆนะจนตอนนี้ก็เหมือนจะตัดผมสั้นไปแล้วก็ถือว่าเป็นนักชกที่เป็นความหวังชาวไทยในรุ่นไลท์เวทเลยก็ว่าได้โดยเคยมีโอกาสขึ้นไปลุ้นแชมป์โลกมวยไทยมาแล้วถึง2ครั้งครับย้ำว่า2ครั้งแต่ก็พลาดท่าแพ้ให้กับรีเกียนออเซลแชมป์โลกผู้เก่งกาจชาวสุรินามหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ฮึดกลับมาเก็บชัยชนะได้2ไฟต์รวดเหนือวิกเตอร์เท็กเซราจากบราซิลแล้วก็มูซินฟาซีจากสเปนนะครับพร้อมเขาก็ตั้งเป้านะโอกาสที่จะพาตัวเองกลับไปถึงแชมป์โลกให้ได้สักครั้งในชีวิตอย่างไรก็ตามครับสินสมุทรกลับต้องเจอกับความผิดหวังหลังพ่ายน็อกยกที่3ให้กับดรีมิทีเมนซิคอฟครับก็เป็นหนึ่งอดีตผู้ท้าชิงเข็มขัดจากรัสเซียครับในศึก ONE Fight Night 22 แพ้กับดริมิทีเมนซิคอฟไปไฟนั้นนะแต่ว่าเจ้าตัวก็ถือว่ายังมีเลือดนักสู้เต็มเปี่ยมไม่ถอดใจไม่ยอมแพ้ง่ายๆเตรียมกลับมาแล้วครับอยากจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองก็ต้องลุ้นไฟนี้แล้วครับว่าจะผ่านได้หรือไม่เพราะว่ายูเซฟเองนะครับก็มีแชมป์ประดับบารมีมากมายเลยก็ยูเซฟครับเริ่มเรียนรู้มวยไทยตั้งแต่อายุ 15 สร้างชื่อเสียงได้โดดเด่นตั้งแต่สมัยชกในระดับเยาวชนครับโดยสามารถคว้าแชมป์มาครองได้นะครับทั้งในและก็นอกประเทศเลยก็ถือว่าเป็นตัวดังจากยุโรปนะครับเขาก็เริ่มมาชกอาชีพตอนปี 2557 นะครับแล้วก็สานต่อฟอร์มแรงไม่หยุดเป็นแชมป์รายการ ISK Kickboxing นะครับแล้วก็เป็นแชมป์โลก WMC มวยไทยก็มีบารมีมีเข็มขัดมาอยู่นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูแหละครับปัจจุบันเนี่ยยูซิฟก็อยู่ในช่วงที่ยอดเยี่ยมครับเก็บชัยต่อเนื่องใน 9 ไฟต์ล่าสุดสถิติของเขาไม่ธรรมดานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ชนะ 27 ครั้งแพ้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นโดยครั้งล่าสุดนะครับเขาแพ้ไว้แต่ที่แพ้เลยก็แพ้ปี 2562 นะครับก็ถือว่านานมาแล้วเจ้าตัวก็พร้อมแล้วครับสำหรับการเข้ามาสู่รายการ ONE ครับรายการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่สุดในโลกนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวประกาศนะครับว่าสินสมุทรมีคู่แล้วแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยคอมเมนต์ครับแล้วก็กดไลค์ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ